สวัสดีค่ะ เปิดโผล่าสุดครม.เศรษฐา 1 เพื่อไทย พรรคร่วมแบ่งเก้าอี้ลงตัว เปิดโผล่าสุดครม.เศรษฐา 1 เพื่อไทย พรรคร่วมแบ่งเก้าอี้ลงตัว โผครม.เศรษฐาทวีสิน 1 เริ่มเผยชื่อมาให้เห็นกันแล้ว โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่ารายชื่อทั้งหมดนั้นหวังว่าจะเรียบร้อยภายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ โดยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจสำหรับรายชื่อโผครม.ล่าสุดมีดังนี้ พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรมว.คลัง พรรคภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรมว.พาณิชย์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รมว.สาธารณสุข นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รมว.คมนาคม นายประเสริฐจันทรวงษ์ทอง รมว.ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รมว.การท่องเที่ยวและกีฬา นางพวงเพชร ขุนละเอียด รมต.ประจำสำนักนายก พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รมว.กลาโหม นายสุทินคลังแสง รมว.วัฒนธรรม นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี นายชูศักดิ์สิรินิล รองนายกรัฐมนตรี นายปานปรี พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายสุรพงษ์ ปิยโชติ รมช.คมนาคม นางมนนพร เจริญศรี รมช.คมนาคม พรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรมว.มหาดไทย พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รมว.ศึกษาธิการ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รมว.แรงงาน นายทรงศักดิ์ทองศรี รมว.อุดมศึกษา นายชาดาไทยเศรษฐ์ รมช.มหาดไทย นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รมช.ศึกษาธิการ นายณพินทร์ศรีสรรพางค์ รมช.เกษตร นางสาวสุภมาศ อิสระภักดี รมช.พาณิชย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รมว.พลังงาน หม่อมหลวงชโยทิตกฤษดากร รมว.อุตสาหกรรม นายสุพันธ์ จุลใส รมช.มหาดไทย นายอนุชา นาคาศัย รมช.เกษตรและสหกรณ์ พรรคพลังประชารัฐ พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกและรมว.ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รมว.เกษตรและสหกรณ์ นายสันติ พร้อมพัฒน์ รมช.มหาดไทย นายไผ่ลิก รมช.คมนาคม พรรคประชาชาติ นายทวีสอดส่อง รมว.ยุติธรรม พรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธ ศิลปอาชา รมว.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ